5 สัตว์ประหลาดใต้ทะเลลึกที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อนหนอนบอบบิทตัวเต็มวัยยาวถึง 3 เมตร สามารถกัดเหยื่อขาดเป็น 2 ท่อน และยังพ่นพิษใส่เหยื่อให้เป็นอัมพาตได้ในทันที พบได้ในเขตน้ำอุ่นที่ความลึกประมาณ 150 เมตร ปลาขวานอาศัยอยู่ในเขตร้อน บริเวณน้ำลึกประมาณ 650-3,000 ฟุต สามารถผลิตสารเรืองแสงได้คล้ายหิ่งห้อย ผิวสะท้อนน้ำคล้ายกระจก เมื่อดำลึกลงไปในน้ำจึงมองเห็นตัวได้ยาก แอกโซลอเติลสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่พบได้เฉพาะในประเทศเม็กซิโก มีพู่เหงือกสีแดงสด เป็นอวัยวะช่วยหายใจ ซ่อมแซมตัวเอง เมื่ออวัยวะร่างกายขาดหายไปได้ ไอโซพอดยักษ์ สัตว์มีกระดองเปลือกแข็งห่อหุ้มร่างกาย โตเต็มที่ได้ถึง 16 นิ้ว อาศัยอยู่ตามพื้นทะเล ระดับลึกตั้งแต่ 170 ถึง 2,140 เมตร บลูซีซลัก สัตว์จำพวกหอย ตัวโตเต็มวัย ยาวเพียง 3 เซนติเมตร เป็นสัตว์ที่มีพิษอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ พบได้ในน่านน้ำเขตร้อนเท่านั้น